Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.
เรามาดูเรื่อง hedging กันดีกว่านะครับ ลักษณะของ hedging อ่ะ EA hedging มันเป็นยังไงนะครับทำไมคนถึงพูดถึง EA แนวนี้เยอะจังนะครับพี่อ่ำกดหนึ่งเนาะแสดงว่าพี่อ่ำชอบ hedging นะครับผม EA hedging เนี่ยมันเป็น EA ประเภทที่สวนทางกับ martingale นะครับพี่ทันกดหนึ่งพี่ทันชอบ hedging นะครับงั้นพี่ทันครับDynamic hedging เนี่ยผมยังทำไม่เสร็จนะครับผม hedging เนี่ยก็ยังไม่มีtest 10 ปีผ่านนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอก่อนนะครับผมโอเค ผมบอกก่อนว่าปกติ EA martingale นะปกติ EA martingale เนี่ยลักษณะการทำงานของมันคือการสวนเทรนถูกไหมครับ สวนเทรนนะครับลายมืออ่านยากนะครับ สมมติว่าเทรนมันมีขาลงมา EA martingale ก็จะทำการสวนขึ้น buy นะครับผม buy buy ถูกไหมครับ ลักษณะของมันคือการที่กราฟกลับตัวขึ้นไปนะครับ กราฟกลับตัวขึ้นไปแล้วทำการปิดรวบนะครับผมพี่กรณ์นะครับพี่กรณ์บอกว่าโอเคกดหนึ่งนะครับชอบhedging เนาะ martingale เนี่ยหลายๆคนไม่ชอบเพราะว่าเวลามันมีเทรนนะเวลาตลาดมันเกิดเทรนแล้วมันน่ากลัวถูกไหมครับ อันนี้คือข้อเสียของ martingale เลยนะ EA martingale เนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดเทรนปุ๊บ ทุกคนเริ่มกลัวแล้วโอ้ยตอนนี้กำลังเป็นเทรนกำลังมีข่าวสงครามกำลังนู่นนี่นั่น แล้วฉันเปิด EA martingale EA martingale จะล้างพอร์ตไหม คือมันมีโอกาส cut loss นะผมนั่นคือข้อเสียของ martingale แต่ hedging กลับกัน hedging ในชอบเทรนมากนะครับ hedging ชอบการเกิดเทรนนะผม hedging เนี่ยชอบการเกิดเทรนหลาย ๆ อย่างนะครับผมก็ตรงข้ามกับ martingale เลยนะครับ hedging เนี่ยสมมุติว่ากราฟมันขึ้นถูกไหมระบบเนี่ยมันจะเปิด buy นะครับระบบจะเปิด buy ที่ 0.1 หลอตนะครับถ้าเกิดว่า profit นะครับถ้าเกิดว่า profit มันก็จะทำการปิดไป หรือการ close นะครับผมตัว hedging ไปนั่นเองนะครับผมแต่นะครับถ้ามันผิดทางถ้ามันเกิดการผิดทาง hedging ขึ้นมาปกติเนี่ยถ้าเป็น martingale ก็ต้องทำอะไร buy ถูกไหมถ้าเป็น martingale ก็ต้องทำการ buy สวนไปแล้ว แต่ไม่ใช่ครับ hedging จะทำการเปิด sell นะครับหรือออเดอร์ฝั่งตรงข้ามที่หลอตเยอะขึ้นนะครับผมผมให้เป็นประมาณนี้แล้วกัน buy นะครับผมและถ้าเกิดว่ากราฟมันไปผิดทางนะมันก็จะทำการ sell เนาะและถ้าเกิดว่ากราฟมันไปต่อครับ ถ้ากราฟมัน follow มาทาง sell ทุกๆคนเห็นไหมครับว่าตัว sell เนี่ยมันหลอตอยู่ที่ 0.2 หลอตนะผมมันอยู่ที่ 0.2 lot buy 0.1 lot แสดงว่า lot sell มันมากกว่าถูกไหมถ้ากราฟยังลงมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะปิดรวบทั้งฝั่ง buy ฝั่ง sell ครับ นี่คือเอกลักษณ์ของ hedging มันคือนะครับมันคือ EA ที่ชอบเทรนแต่กลัว sideway นะครับ พี่กรณ์บอกว่า sideway hedge น่ากลัวถูกต้องครับ ถูกต้องถูกต้องเลยครับ hedging กลัว sideway มากๆนะครับเหตุผลเพราะอะไร ถ้ามันยังผิดทางอยู่นะครับเนี่ยถ้ามันผิดทางไป มันก็จะไปเปิด buy ที่ 0.4 นะครับผิดทางอีกก็จะมาเปิด sell 0.8 นะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีกก็เป็นเปิด buy ที่ 1.6 แบบนี้ นะครับ ถ้ากราฟเบรกก็ไม่เป็นไร ถ้ากราฟเบรกก็คือจบ แต่ถ้ากราฟมันไม่เบรกล่ะ ถ้ากราฟมันยังเป็น sideway อีก มันก็จะเข้า loop martingale นะครับ มันก็จะเข้า loop martingale ว่ามันจะต้อง cut loss หรือล้างพอร์ตไปนะครับ นี่เป็นเรื่องปกติ โอเคไหมครับผม ก็ ต้องบอกเลยว่า hedge ก็มีสิ่งที่น่ากลัว martingale ก็มีสิ่งที่น่ากลัว แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้ว่ามันน่ากลัว มันกลัว หรือว่าแบบเรามีความคิดเห็นอะไรกับมันเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่า hedging เป็นระบบที่ไม่ชอบ sideway คุณไม่ควรจะป้อนระบบเปิดไม้แรกให้มันเป็น sideway หรือเป็นระบบการกระชาก เช่น เปิดไม้แรกเข้าไป เป็นเทรนด์ นะครับผมมันก็จะไม่น่ากลัวถูกไหม นะครับ อันนี้คือกลยุทธ์เลยนะ hedging นะครับผมต้องมีระบบเปิดไม้แรกที่ดีถึงจะช่วยได้ ผมขอเสนอ EA ตัวแรกนะครับ ตัวเป็น Basic Hedge เป็น Basic Hedging นะครับผมนี่ผมเขียนผิดนะครับผมเอ๊ะผมเขียนเป็น martingale ทำไม แก้เป็น hedge เลยนะครับ ผมขอเสนอ EA ตัวแรกนะครับ ที่เป็น Basic Hedging นะครับ ตัวนี้นะครับ แบบนี้ โอเค นะครับ แก้ชื่อแป๊บหนึ่งนะครับ เกือบหล่อแล้วไม่หล่อเลยนะครับ โอเคนะครับ EA ตัวแรกที่เป็น Basic Hedging ของเราเนี่ย ผมสมมุติเงื่อนไขที่มันง่ายง่ายง่ายแสนง่ายนะครับผม ก็คือเป็นตัว MA นะครับสองเส้นตัดกันนะครับผม สองเส้นตัดกันเนี่ยเป็นการเปิดไม้แรกก็คือเป็นแนว 10 follow เลยเนาะก็คือเปิด buy นะครับ เปิด buy เข้าไปนะครับ ด้วย EMA 30 ตัดกับ linear weight MA 100 นะครับ ตัดขึ้นไปปุ๊บนะครับผมแล้วก็ให้มัน hedging ได้นะเงื่อนไขการ hedging ก็ปกตินะครับเนี่ย เงื่อนไขเพิ่มเติมของตัวนี้นะครับ ก็คือ lot เนี่ย100%นะครับผม lot 100%ของ balance นะครับ run ได้ตั้งแต่100เหรียญ1,000เหรียญ10เหรียญก็ run ได้ถ้าเป็นบัญชี Cent นะครับ ระยะห่างของ hedging แต่ละไม้คือ 30 pip ตัวนี้ยังไม่ dynamic นะครับ ตัวนี้เป็น static ธรรมดานะครับผม นะครับ ต่อมาก็เป็น hedging lot นะครับคูณ 2 ปิดแบบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตที่ 0.45%นะครับ ทุกๆ ครั้งเนี่ยเราจะใช้การปิดร่วมเป็นเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเนาะ ก็แบบ0.45%นะครับ แล้วก็มี cut loss ที่ 60%แต่จริงตัวนี้บอกเลยนะว่า ความเสี่ยงต่ำมากนะครับ แต่ที่ผมทำ cut loss 60%ไว้ก็คือเผื่อไว้เฉยๆนะตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าตัวนี้กราฟเป็นยังไงนะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ตัวนี้นะครับตัว MD 028 นะครับผมมีกำไร 5 ปีนะครับ ตัวนี้backtest ผ่าน 5 ปีนะครับ 5 ปีนะครับ 5 ปีเนี่ยกำไรอยู่ที่ 2.4 เท่า หรือ 240% นะครับ 240%ภายใน 5 ปี แต่ว่าดอดาวต่ำมากครับ Relative ดอดาวอยู่ที่ 23%เท่านั้นเองนะครับผมดอดาวต่ำมากๆเลยนะครับผมซึ่งก็ ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่เหมาะนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเทรด EA ที่มันแบบเป็น monthly profit กำไรทุกเดือนนะครับผมแล้วก็ ใครที่อยากได้ EA ที่แบบว่าราคาถูกนะครับผมตัวนี้ผมแนะนำเลยเนาะตัวนี้ก็อยู่นะครับเป็นหลักสูตร Advanced Course เหมือนกันแต่ว่าผมยังไม่ได้ลงคลิปให้นักเรียนนะครับ ก็ต้องขอโทษนะครับนักเรียนทุกคนด้วยที่ผมยังไม่มีเวลาลงนะครับ ผมหยิบสายชาร์จแบตโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง ผมยังไม่มีเวลาลงนะ แต่ผมทำคลิปเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้อยู่ในคลิปนะครับ ทุกคนที่อยู่ใน ห้องเรียนนะครับ Advanced Course ของเรานะครับ Private Course ของ Metafx หรือของ Pita Forex League ก็เตรียมนะครับผม รับตัวนี้ฟรีได้เลยนะครับในคลาสนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวแรกนะครับในซีรีส์ Hedging นะครับผมจะใช้ชื่อว่า MD028 นะครับผมตัว Basic Hedging นะครับรันใน EU 1H นะครับผม 5 ปี test ผ่านนะครับ ความ Safety เนี่ยผมให้ที่ 3 ดาวนะครับ เหตุผลที่ผมให้ความ safety 3 ดาวเพราะอะไร เพราะว่า 1 นะครับ EA ตัวเนี้ยมันยังเป็น static อยู่นะครับ ระยะห่างเป็น 30 pip นะครับผมแล้วก็ตัวอะไรต่างๆนะครับ มันยังเป็นมันยังไม่ใช่ dynamic นะครับ ส่วน Order Trade เนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ 5 ปีอยู่ที่ประมาณ 597 ออเดอร์นะครับ แล้วก็ Profit เนี่ยก็ไม่ได้เยอะมาก มันจะตกประมาณ ปีละ 30-40%นะปีละ 30-40%แล้วก็ดอดาว 23%นะครับผม เป็น Basic Hedging แล้วก็ตัวนี้สนนราคานะครับ ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ 1,290 บาทนะครับ ใครจะมาขอตัว backtest ตัวนี้ก็สามารถขอได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็มีความน่าสนใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูต่อไปดีกว่า เพราะว่าตอนนี้วันนี้ผมบอกเลยว่าผมทำ029 ไม่เสร็จนะ ผมต้องยอมรับผิดตรงนี้เลยนะว่า ผมยังทำ029 ไม่เสร็จนะครับผมแล้วก็028 เนี่ยมันเป็นตัวที่basic เกินไปนะครับขออภัย เดี๋ยวผมทำ EA 029 เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับ แต่ว่า